ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
วาสนาเคลื่อนไหวแล้วเปิดหลักฐานโต้กลับปมคลิป ลุงพีหนุนกาสิโนพร้อมเผยชัดรู้แล้วเจ๊จุกคือใคร ทัวร์ลงจนทนไม่ไหวค่ะคุณวาสนานาน่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังเคลื่อนไหวเผยความจริงประเด็นลุงพีหนุนคาสิโนพร้อมลั่นรู้แล้วเจ๊จุกคือใคร ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 13 เมษายน 68 นะคะจากกรณีที่คุณวาสนานาน่วมหรือพี่เล็กผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ค่ะวาสนานาน่วมอ้างว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมายืนยันพรรครวมไทยสร้างชาติยึดตามมติพรรคร่วมหนุนพรบ Entertainment Complex พร้อมทั้งโพสต์คลิปขณะสัมภาษณ์นายพีรพันธ์จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากรวมไปถึงเกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนนายพีรพันธ์และก็กลุ่มคัดค้านนายพีรพันธ์จนทำให้ทัวร์ไปลงที่คุณวาสนาค่ะขณะที่นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันจิ๊บศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีน้อมรับความคิดเห็นของทุกท่านด้วยความเคารพค่ะแต่อยากจะให้ทุกท่านดูคลิปที่นักข่าวถ่ายเอาไว้ก่อนค่ะว่าที่เขาพาดหัวกับที่คุณพีรพันธ์พูดเนี่ยตรงกันไหมท่านพูดน้อยมากเลยค่ะจนเราต้องตั้งคำถามว่าหรือจริงๆแล้วนักข่าวเอาคำถามตัวเองมาเขียนแล้วก็บอกว่าท่านพูดกันแน่ล่าสุดค่ะเจ๊จุกคลองสามก็ออกมาทวีตข้อความตำหนิวาสนานาน่วมนะคะในกรณีดังกล่าวด้วยถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนโดยมีรายละเอียดว่าเล็กวาสนาไม่ใช่คนดีอยู่แล้วมันหากินอยู่กับสายทหารมานานรับเงินทุกฝ่ายใครจ่ายหนักเล็กทำให้หมดหลังๆมาก็เริ่มเรตติ้งตกงานนี้เลยต้องปั้นน้ำเป็นตัวเพื่อเรียกเรตติ้งนักข่าวด้วยกันแม้จะยิ้มให้แต่ก็ไม่ชอบเล็กอยู่แล้วแหละเจ๊รู้กำพืชดีเลยล่ะทำให้ทางด้านของคุณเล็กนะคะเข้ามาตอบโต้ในทันทีค่ะหลายข้อความด้วยกันซึ่งก็เป็นการเปิดเผยค่ะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่นักข่าวที่ยิงคำถามไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆและข้อความต่างๆที่โพสต์ลงในเพจของตัวเธอเองนั้นก็เป็นนักข่าวทำเนียบพิมพ์ส่งมาให้ซึ่งนักข่าวทุกคนก็จะได้รับเหมือนกันหมดโดยมีรายละเอียดค่ะบอกว่าปกติไม่ค่อยโต้ตอบใครนะคะปกติเป็น FC เจ๊ แต่ว่าครั้งนี้เกินไปค่ะ วาสนาไม่ได้ถามสักแอะเรื่องกาสิโน แล้วก็ไม่ได้มีวาสนาคนเดียว มีนักข่าวคนอื่นด้วย ควรจะด่าให้ตรงตัว วาสนาไม่เกี่ยว ลงข่าวทีหลังสุดด้วยซ้ำ ตามที่นักข่าวทำเนียบพิมพ์ เหมือนฉบับอื่นๆ อย่าปกป้องคนหนึ่งแล้วก็ใส่ร้ายโยนบาปให้วาสนาค่ะ ไม่เคยคิดเรียกเรตติ้ง ไม่อยากดังไม่หิวแสง และไม่ต้องการดังไปกว่านี้ อยากอยู่สงบสงบหมดยุคที่จะใส่ร้ายป้ายสีวาสนาสักทีเถอะค่ะ ด่าให้ตรงคนและตรงฉบับ ฉบับไหนพาดหัวข่าวไม่ตรงใจก็เล่นงานฉบับนั้น วาสนาเดินตามถ่ายคลิปได้แค่นั้นค่ะ ถ้าอยากดูฉบับเต็มต้องไปขอจากนักข่าวคนอื่นค่ะ ก่อนที่ทางด้านของพี่เล็กนะคะ จะหยุดเคลื่อนไหว แล้วก็ได้ทิ้งท้ายตอบทางด้านของเจ๊จุกคลองสามนะคะ บอกว่าวาสนารู้ดีว่าเจ๊จุกเป็นใครทำอะไรที่ไหนยังไง การที่เจ๊มาดูถูกวิชาชีพนักข่าว คือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ถ้าทำอย่างเจ๊ว่าคงรวยไปแล้ว และคงเลิกวิ่งทำข่าวไปแล้ว จรรยาบรรณยังคงมีอยู่เต็มเปี่ยม การดูถูกแบบนี้ขออนุญาตอาจจะต้องใช้สิทธิทางกฎหมาย และฝากบอกคนที่รู้จักเจ๊ไปแล้วด้วยค่ะ เรียกได้ว่าน่าจะเดือดมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับพี่เล็กนะคะ แล้วก็เจ๊จุกด้วย ก็ต้องมาดูกันต่อไปค่ะว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ